สามวันเกิดที่ในดวงชะตาท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตเนี่ยดีดีเหลือเกินจริงๆเอาล่ะถ้าท่านอยากจะรู้แล้วนะครับว่าดวงชะตาของท่านจะใช่สามวันเกิดนี้หรือเปล่าก่อนอื่นเลยฝากกดแชร์ครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับรวมถึงครับฝากกำไล Kritconfirm ของผมนะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจท่านด้วยนะกำไลหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญสามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะนะฮะในคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักเข้ามาในข้อความทางเพจเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสนใจจะบูชากำไลเรียกได้ว่าทั้งคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักข้อความมาผมจะตอบกลับไปหาท่านมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับต้องบอกครับว่าสามวันเกิดที่ผมพูดนี้นะฮะเป็นสามวันเกิดที่จริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยนะจัดว่าเป็นดวงชะตาที่ดีเลยเนื่องจากตำแหน่งของดาวตามทักษะและดาวตามกาลโยคด้วยนะครับรวมถึงตำแหน่งของเจ้าเรือนต่างๆด้วยส่งผลจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในสามวันเกิดนี้นะครับดวงชะตาท่านจะเริ่มดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปีประเภทกันยาตุลาพฤศจิการวมถึงช่วงต้นปีคือมกรากุมภาท่านมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมถึงน้องๆหนูๆที่กำลังสอบแข่งขันอยู่ชิงทุนอยู่สมัครงานอยู่ก็มีโอกาสดีมากๆเลยครับที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันนี้ถือว่าดีจริงๆเพราะฉะนั้นครับสามวันเกิดที่ผมจะพูดนี้ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารวันพฤหัสและวันศุกร์สามวันเกิดนี้นะครับเป็นทั้งธงชัยเป็นทั้งอธิบดีเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าดวงชะตาดีมากๆจริงๆรวมถึงมีโอกาสนะฮะที่จะได้เงินแบบงงๆเลยนะฮะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์คนติดนงติดหนี้เอาไว้เขาก็จะกลับมาผ่อนรวมถึงคุณเองก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้จากเรื่องใกล้ตัวด้วยนะครับแนะนำเลยนะครับหนึ่งเลยนะฮะคุณจะมีโชคลาภจากเลขที่บ้านสองคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคครั้งล่าสุดที่คุณไม่ถูกครับนำเลขเดิมมาเสี่ยงคุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคเช่นเดียวกันครับนี่คือสามวันเกิดที่มีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะฮะชีวิตดีดีเหลือเกินก็คือได้เกิดในวันอังคารวันพฤหัสและวันศุกร์เอาละครับท่านใดที่อยากจะดวงดียิ่งกว่านี้ผมขอแนะนำกำไล Kritconfirm ของผมหามาใส่ซะและท่านจะรู้ว่าของดีจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ของท่านหมดสิ้นไป